โย่ เสริมหล่อหน่อยครับผม ก็เป็นจุดดำนะครับจุดดำเป็น ฟ้าแดดนะครับเป็นฟ้าแดด แล้วก็ใช้ครีมตัวนี้ครับไฮยา ลูเตอร์ครีมนะครับ แล้วก็ลงมา ดูต้นต้นพร้าวครับต้นพร้าวลงเมื่อตอนรุ่งสางนะครับ ก็ลงมาดูเห็นบวบของพ่อ หลายลูกเลยครับนี่ครับพ่อปลูกไว้ บวบปลูกไว้กินครับพ่อแกปลูกไว้กิน พ่อแกเป็นคนปลูกผักเก่งนะครับผมอะไรมะละกอนะ นี่ครับต้นมะพร้าวลง รากมันผุนะครับแล้วก็ลง ดีนะครับไม่ถูกทุเรียนนะครับผม นี่ก็บ้านนะครับ เสร็จแล้วเอามา หั่นเล็กๆนะครับผม แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างสองสามน้ำเพราะว่าที่บ้านพ่อจะฉีดยาทุเรียนนะครับเผื่อโดนนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันที่ทอดหมูวันก่อนนะครับ น้ำมันที่ผัดเค็มหมูวันก่อนนะครับ เอามาผัด บวบ นี่ครับผมบวบไฟแดงเลยครับผม กลาย จากผักบุ้งผัดไฟแดงอะไรเป็นบวบผัดไฟแดงนะครับผม นี่ครับมื้อเช้าของผมวันนี้นะครับผม เตาคลาสสิกมากครับ พอเรียกแก๊สหมดนะครับตังก็หมด <laughs> นี่ครับ ก็ใส่น้ำเยอะๆนะครับ จากผัดก็กลายเป็นต้มจืดนะครับผม ก็มีแค่รสดีแล้วก็แม็กกี้ แค่นั้นเองครับผมเกลือนิดนึง นะครับผมกินใส่น้ำไม่เยอะนะครับจะได้ไม่เค็มจนเกินไปนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูวันนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะผัดหรือจะส้มนะครับผม เสร็จแล้วตักได้เลยนะครับผม นี่ ไฟในเตาก็ยัง แรงเยอะเลยนะครับเตา เตาตรงนี้ก็ดีนะครับ ไฟติดดีมากเลยนะครับผม ก็ไม่กองแกงนะครับทำเองครับเตานี้เป็นเตาไม้ เสร็จแล้วก็เคลียร์นะครับ นี่ครับ ผมจะเอาชิ้นนี้ออกนะครับ เอาชิ้นนี้ออกอ่านะครับ เป็นไฟมันเหลือๆนะครับนี่ครับเป็นฐานนะครับเป็นฐานแล้วนะครับ ก็เลยเอาที่รอง ที่รองมาตั้งบนนะครับ แล้วก็ เอากาข้าวน้ำตั้งบนนะครับ เอาไว้กินน้ำร้อนต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับผม